ขนมจีนที่สะอาดปลอดภัย ผลิตจากเครื่องจักรทันสมัยนะครับตราอร่อยโดนใจ เครื่องจักรที่ใช้เป็นวัสดุจากสเตนเลสซึ่งปลอดภัยไร้สนิมแน่นอนนะครับ ก็นี่คือกระบวนการผลิตครับ เส้นใสเหนียวนุ่มเด้งดีนะครับ อร่อยในลิ้นนะครับ การผลิตทุกขั้นตอนสะอาดปลอดภัย น้ำที่ใช้ในการล้างเส้นก็ผ่านการกรอง ขณะจับเส้นก็จะมีการเติมน้ำตลอดเวลาเพื่อให้เส้นที่ได้ มีความเย็นมีคุณภาพ และก็ มีความสะอาดมากขึ้น เรา มีพร้อมบริการทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สี่ขีด ครึ่งกิโล หนึ่งกิโล สองกิโล สามกิโล หรือว่าตามสั่ง สิบกิโล สั่งทีละร้อยโล ห้าร้อยโล เราก็พร้อมที่จะบริการท่านได้เสมอ ขนมจีนตราอร่อยโดนใจเป็นของดี เมืองศรีสะเกษครับ ขนมจีนเมืองศรีสะเกษตราอร่อยโดนใจพร้อมบริการทุกท่าน ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางที่เห็นโลโก้นี้ เรามีทั้งเส้นสี เราทำเส้นสีให้ท่านได้ด้วยนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ ขนมจีนเมืองศรีสะเกษตราอร่อยโดนใจครับ